ครับสวัสดีครับผมพลตรีวัชรินทร์ สุวรรณรินทร์ อดีตเจ้ากรมการสารวัตรทหารบกได้มีโอกาสมาร่วมบุญในการมอบพระสีวลี สิบเก้า องค์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ สำหรับโครงการสร้างพระสีวลี เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า องค์ถวายทั่วประเทศนะครับตอนนี้ก็ได้ถวายไปแล้วประมาณ ห้าร้อย องค์นะครับ เราก็เชิญชวนท่านร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างพระสีวลี องค์ละ สามหมื่น บาทนะครับโดยโอนเงินเข้าที่มูลนิธินะครับและเงินส่วนนี้ก็จะไปสร้างพระสีวลีสูง เจ็ดสิบเจ็ด เมตร ที่อำเภอเมืองบึงกาฬเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับซึ่งตอนนี้ได้ลงเสาเข็มไปแล้วนะครับก็เชิญชวนญาติธรรมทั้งหลายนะครับได้ร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้เนื่องจากพระสีวลีถือว่าเป็นพระที่ สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ผู้สร้างนะครับก็จะได้บุญใหญ่นะครับ เชิญชวนองค์ละ สามหมื่น บาทนะครับตอนนี้ก็มีเจ้าภาพไปแล้ว ห้าร้อย กว่าองค์ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่ถึง สองร้อย องค์นะครับ ก็เชิญผู้มีจิตศรัทธานะครับญาติธรรมทั้งหลายนะครับในการสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้ขอบคุณมากครับ
กดติดตามเรื่องราวดีๆได้แล้วที่ YouTube หรือ Facebook Fanpage มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ